ตอนที่ 559 การต้อนรับ มีร่องรอยบางส่วนบนพื้นตรงจุดที่โต๊ะและเก้าอี้เคยอยู่ รอยเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากการที่วิชาป้องกันฝุ่นได้ถูกทำลายไปพร้อมกับการปิดผนึกที่นี่ หลังจากสังเกตบ้านทั้งหลังอย่างละเอียดหวังหลินพบข้อมูลจำนวนมาก เรื่องแรกมีอยู่3คนที่เข้ามาบ้านหลังนี้ก่อนเขา แน่นอนว่ามีโอกาสเสมอที่คนอื่นจะเข้ามาเพื่อหาร่องรอยกฎเกณฑ์เหมือนที่เขาทำ ท่ามกลาง3คนนี้คนแรกที่ปรากฏออกมาคือคนที่ใช้กฎเกณฑ์18ดอกพลัม คนผู้นั้นต้องเป็นคนหยิ่งยโสอย่างยิ่งและสิ่งธรรมดาทั่วไปไม่อยู่ในความสนใจเขา จากการสังเกตของหวังหลินทุกตำแหน่งที่ดูมีมูลค่าจะมีสัญลักษณ์ของกฎเกณฑ์18ดอกพลัมเอาไว้ หลังจากคนผู้นี้จากไปมีอีก2คนเข้ามาและวิธีการแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญน้อยกว่ามาก โต๊ะและเก้าอี้จึงถูกหนึ่งใน2คนนี้เอาไป เหตุผลหลักมาจากร่องรอยที่หวังหลินเห็นบนพื้น มีเศษขี้เลื่อยเล็กๆบนร่องรอยสีเทาพวกนี้และหากไม่ได้สังเกตอย่างละเอียดก็คงไม่ดูไม่ออก หวังหลินนั่งย่อเข่าปาดนิ้วไปที่ขี้เลื่อยและมองใกล้ๆ ทำลายกฎเกณฑ์ด้วยกำลังจึงทำให้โต๊ะและเก้าอี้ได้รับความเสียหาย หวังหลินสะบัดขี้เลื่อยและออกมาจากบ้าน มีทางเดินยาวด้านหลังบ้านพร้อมกับรั้วหินหยกสวรรค์กั้นเอาไว้ อีกด้านหนึ่งเป็นบ่อน้ำแห้ง มีเศษแตกหักของกฎเกณฑ์หลงเหลืออยู่จำนวนมาก ในบ่อน้ำหวังหลินยังพบกฎเกณฑ์รูปแบบ18ดอกพลัมอีกครั้ง หวังหลินสังเกตรอบๆอย่างระมัดระวังพร้อมกับเดินตรงผ่านเข้าไปที่ทางเดิน รั้วรอบๆตัวเขาหลายแห่งเผยจุดกำลังแตกหัก หวังหลินเข้าไปลึกขึ้นก็ยิ่งเห็นเศษกฎเกณฑ์แตกหักน้อยลง หลังจากเดินเข้ามาได้5 ลี้เขาก็เห็นจุดสิ้นสุดทางเดินที่จุดนั้นแบ่งออกเป็นทางเดิน3เส้นทาง หวังหลินหยุดตัวลงที่จุดตัดกันทั้ง3และมอง3เส้นทางอย่างละเอียด เขาจำเป็นต้องหาว่าทางไหนที่คนใช้กฎเกณฑ์18ดอกพลัมเข้าไป กฎเกณฑ์ของเขาทรงพลังอย่างยิ่งดังนั้นหากหวังหลินตามรอยเขาก็คงไม่สามารถหาสมบัติอันใดได้ คนผู้นั้นเหมือนกับโจรมีชื่อเสียงที่หยิบจับแต่สิ่งดีๆ ขณะที่สองคนที่ตามมาทีหลังเหมือนกับโจรกระจอกที่เอาทุกอย่างที่สามารถเอาไปได้ อย่างไรก็ตามความสามารถแต่ละคนมีขีดจำกัดดังนั้นสมบัติดีๆบางอย่างจึงยังถูกทิ้งไว้ หลังจากมองเส้นทางทั้ง3เส้นหวังหลินเดินเข้าเส้นทางแต่ละเส้นลึกหลายสิบฟุตก่อนจะกลับมาที่ทางแยกเดิม ดวงตาส่องสว่างขึ้นและเดินลงไปที่เส้นทางขวา แม้ว่าทัศนียภาพยังดูเหมือนเดิมแต่หลังจากผ่านไป 1,000 ฟุตหวังหลินเห็นกฎเกณฑ์แตกหักอยู่ทุกที่ กฎเกณฑ์พวกนี้ถูกทำลายด้วยกำลัง และกระทั่งมีบางส่วนที่แตกหักไปครึ่งเดียวนั่นหมายความว่าคนที่มาได้ยกเลิกกลางคัน ทุกครั้งที่เขาเผชิญกับกฎเกณฑ์หักครึ่งหวังหลินจะหยุดลงและสังเกตมันอย่างละเอียด หวังหลินไม่เร่งรีบทำลายมันและเคลื่อนตัวไปอีกชิ้นหลังจากสังเกตดูแล้ว เส้นทางด้านขวายังยื่นออกไปอย่างต่อเนื่องและมีรั้วอยู่ด้านข้างเช่นเดิม ทว่าไม่มีบ่อน้ำอีกฝั่งเสียแล้วแต่กลับกลายเป็นป่าไผ่แทน ขณะที่หวังหลินเดินตรงไปอย่างระมัดระวังทันใดนั้นหวังหลินหยุดกึก ฝ่าเท้าขวายกขึ้นช้าๆกลับคืนตำแหน่งตั้งต้น หวังหลินไม่ขยับเขยื้อนแต่ในแววตามีกฎเกณฑ์กระพริบถี่หลายครั้ง มีคฤหาสน์แห่งหนึ่งสูงราว100 ฟุตอยู่ด้านหน้าในวังแห่งนี้มีโต๊ะกลมและม้านั่ง4 ตัว อีกทั้งมีไหเหล้าพร้อมกับถ้วยไม่กี่ใบบนโต๊ะ สายตาหวังหลินหรี่ลงและเผยความระมัดระวังมองรอบตัวอย่างรอบคอบกฎเกณฑ์รอบๆคฤหาสน์มีอยู่ครบถ้วน ไม่มีร่องรอยแตกหักเสียหายอันใด ต้องมีบางอย่างที่เกี่ยวกับไหเหล้าบนโต๊ะตรงนั้น ข้าติดตามคนล่าสุดที่ทำลายกฎเกณฑ์ด้วยกำลังจนมาถึงที่นี่แต่ดูเหมือนเขาจะถูกกฎเกณฑ์หยุดไว้ตรงนี้ หวังหลินครุ่นคิดและจากนั้นก้าวถอยหลัง2-3 ก้าว กฎเกณฑ์ในดวงตากระพริบวาบขณะที่สังเกตการอย่างละเอียดและใบหน้าค่อยๆเคร่งเครียดขึ้น เป็นเช่นนี้เองกฎเกณฑ์ข้างในวังมีความแตกต่างกันหมื่นรูปแบบ หากไม่สามารถหาทางได้เมื่อข้าเข้าไปภายในระยะ100 ฟุตมันจะกระตุ้นทันที หากใครพยายามทำลายกฎเกณฑ์หมื่นรูปแบบด้วยกำลัง คงยากนักที่จะล่าถอยได้เว้นแต่จะมีระดับบ่มเพาะต่อต้านลิขิตสวรรค์ นอกไปจากนี้ส่วนสำคัญที่สุดคือกฎเกณฑ์ตรงคฤหาสน์ซึ่งล้อมรอบกฎเกณฑ์ทั้งหมด และสามารถกระตุ้นทุกอย่างรอบตัวมันได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มาก่อนหน้าถึงตัดสินใจยอมแพ้ แม้ว่ากฎเกณฑ์จะทรงพลัง หากคนที่ใช้กฎเกณฑ์18 ดอกพลัมมาที่นี่เขาเพียงแค่เสียเวลาเล็กน้อยเพื่อทำลายมันเท่านั้น ดูเหมือนข้าจะเลือกทางที่ถูกต้องยังไม่มีใครผ่านมาถึงจุดนี้ หวังหลินสูดหายใจลึกและเผยอาการตื่นเต้น หลังจากเขามาที่นี่สิ่งที่เห็นทั้งหมดคือกฎเกณฑ์ที่ถูกคนอื่นทำลาย เสมือนกับว่าท่านเข้าไปในภูเขาสมบัติแต่กลับพบว่าสมบัตินั้นถูกคนอื่นเอาไปนานมาแล้ว แต่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือคฤหาสน์ที่มีสมบัติอยู่เต็มภูเขา หวังหลินระงับอาการตื่นเต้นในใจ เขาเริ่มการสังเกตคฤหาสน์อีกครั้งจากนั้นตัดสินใจนั่งสมาธิและเริ่มศึกษา กฎเกณฑ์ล้อมรอบคฤหาสน์เสมือนกับใยแมงมุมคนธรรมดาคงไม่เห็นสิ่งใดแต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญกฎเกณฑ์แล้ว เขาเห็นทุกสิ่งอย่างแตกต่างกันซึ่งทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญคนนั้นๆหากต้องการทำลายกฎเกณฑ์ที่นี่อันดับแรกคือการสังเกต หวังหลินนั่งอยู่เป็นเวลา3 วัน ใน3 วันนี้ดวงตาหวังหลินปรากฏเส้นโลหิตและเริ่มแสดงอาการเมื่อยล้า ข้าเห็นแต่เพียงการเปลี่ยนแปลง 3,000 รูปแบบเท่านั้นข้ายังมีหลายทางก่อนจะทำลายมัน แต่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ปัจจุบันที่ยังไม่เปิดใช้งาน ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างที่ไม่อาจมองเห็นได้ หวังหลินขบคิดทันใดนั้นยกฝ่ามือขึ้นปราณสวรรค์เส้นหนึ่งรวบรวมที่ปลายนิ้วและสะบัดเข้าหาคฤหาสน์ หลังจากสะบัดนิ้วหวังหลินถอยกลับอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเลเขาเคลื่อนไหวรวดเร็วจนกลายเป็นภาพติดตา ขณะที่ปราณสวรรค์เข้าไปใกล้คฤหาสน์ในระยะ100 ฟุตมันแตกสลายกระจัดกระจายเป็นจุดแสงเล็กๆทันที ราวกับส่งน้ำกลายเป็นน้ำมันเดือดพร้อมกับเกิดการระเบิดภายในระยะ100 ฟุตนั้น เมื่อคลื่นเริ่มเกิดระลอกแรงกดดันอย่างบ้าคลั่งออกมาจากระยะ100 ฟุต จากนั้นพลังรุนแรงสายหนึ่งพุ่งพล่านออกมาและขยายตัวทันที หากหวังหลินไม่เตรียมการมาก่อนและตอบสนองรวดเร็วพอเขาคงถูกคลื่นนี้กลืนกินไปแล้ว หวังหลินหยุดลงหลังจากออกห่างได้ 1,000 ฟุต แม้ว่าเขากำลังล่าถอยแต่สายตายังคงจดจ้องคฤหาสน์หลังนั้นและตอนนี้ดวงตาหวังหลินส่องสว่างวาบ มีการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าหมื่นรูปแบบในกฎเกณฑ์นั้นหวังหลินนั่งลงเงียบๆและคิดคำนวณต่อไป เวลาเคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆและเพียงกระพริบตา1 เดือนก็ผ่านไป ช่วงระหว่าง1 เดือนหวังหลินได้ศึกษาโดยใช้ปราณสวรรค์เพื่อกระตุ้นกฎเกณฑ์อยู่หลายครั้ง เขาเก็บเกี่ยวช่วงเวลาแต่ละครั้งได้อย่างมหาศาล และค่อยๆได้รับความรู้บางอย่างในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดข้างในคฤหาสน์ ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยหยุดพักเลยตอนนี้ดวงตาหวังหลินแดงก่ำและกำลังมีโลหิตซึมออกมา หวังหลินลืมเลือนทุกสิ่งอย่างเขาลืมเลือนแม้กระทั่งว่าตนเองอยู่ในถ้ำของคนอื่น ตอนนี้สิ่งเดียวที่อยู่ในความคิดเขาคือการทำลายกฎเกณฑ์นี้ ยิ่งหวังหลินศึกษาก็ยิ่งไม่ลดความย่อท้อ หวังหลินสัมผัสถึงสิ่งอันยิ่งใหญ่ตอนที่เขากำลังเก็บเกี่ยวเช่นนี้ กฎเกณฑ์แฝงการเปลี่ยนแปลงหมื่นรูปแบบและขณะที่เขาเรียนรู้มันก็ยิ่งเข้าใจได้ลึกล้ำขึ้นไปอีก หวังหลินเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์ตอนอยู่ในดินแดนเทพโบราณและรูปแบบกฎเกณฑ์ที่เรียนมาคือกฎเกณฑ์โบราณ จากนั้นเขาก็พบถ้ำแห่งหนึ่งบนดาวซูซาคุและบังเอิญไปเจอหนังสือจำนวนมาก หลายร้อยปีของการใช้กฎเกณฑ์และรวมเข้าด้วยกันความเข้าใจกฎเกณฑ์ของหวังหลินยิ่งขยายกว้างออกมากขึ้น ความเชี่ยวชาญด้านกฎเกณฑ์เพิ่มขึ้นโดยการเรียนรู้กฎเกณฑ์อื่นๆและเมื่อเขาสร้างธงกฎเกณฑ์ 999 รูปแบบได้เสร็จสิ้น ความเชี่ยวชาญด้านกฎเกณฑ์ก็มาถึงคอขวดใครก็ตามที่เรียนรู้ศึกษากฎเกณฑ์จะเผชิญกับคอขวดหลายครั้งในตลอดชั่วอายุขัย และหากไม่สามารถทะลวงผ่านไปได้ การเรียนรู้จะจมอยู่ตรงนี้คอขวดเป็นสิ่งมองไม่เห็นและเป็นสิ่งที่มีปัจจัยหลายรูปแบบแตกต่างกัน หวังหลินศึกษาเรียนรู้อย่างมากมายตลอดทั้งเดือนทักษะด้านกฎเกณฑ์ของเขาเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล การเปลี่ยนแปลงหลากหลายแบบในกฎเกณฑ์ ได้ทำให้เขาทะลวงผ่านคอขวดโดยไม่รู้ตัวและเดินลงสู่ถนนอันยิ่งใหญ่ข้างหน้า ตอนนี้เขามีโอกาสเพียง4ใน10ส่วนในการทำลายกฎเกณฑ์ข้างหน้าแม้ว่าจะมีโอกาสเพียง4ส่วน แต่ต้องกล่าวว่าคนที่ศึกษากฎเกณฑ์มาหลายพันปียังมีโอกาสเพียง 1-2 ส่วนเท่านั้น มีเพียงเซียนเฒ่าที่มีชีวิตอยู่มาหลายหมื่นปี โดยมีความรู้และปัญญามหาศาลถึงกล้าพูดว่ามีโอกาส4ใน10ส่วน หากคนที่ควบคุมกฎเกณฑ์18ดอกพลัมมาที่นี่ข้ากลัวว่าเขาจะมีโอกาสถึง7ใน10ส่วน หวังหลินขบคิดเขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่มุมานะต่อไป อีก1เดือนผ่านไปแม้จะไม่ได้เชี่ยวชาญการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นี้ทั้งหมด หวังหลินมั่นใจถึง5ใน10ส่วน ในวันนี้เองหวังหลินยืนขึ้นด้วยใบหน้าเคร่งขรึมแม้สายตาจะแดงฉานแต่หวังหลินยังมีสติดี เขาเข้ามาถึงระยะ100ฟุตในทันทีและหลังจากคาดคำนวณเล็กน้อยจึงเดินก้าวไปข้างหน้า ก้าวแรกนี้หวังหลินไม่ได้กังวลเลย เขามั่นใจในก้าวแรกว่าจะไม่ทำให้เกิดสิ่งใดขึ้นและจะไม่กระตุ้นกฎเกณฑ์ออกมา หลังจากก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นบริเวณโดยรอบ จากนั้นก้าวไปอีกก้าวโดยใบหน้าเป็นธรรมชาติ3ก้าวมีระยะ10ฟุตหวังหลินก้าวไปอีก9ก้าว ตอนนี้เขาผ่อนคลายตลอดเวลาเหมือนกำลังเดินผ่านสวนหลังบ้านของตัวเองไม่มีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้น หวังหลินหยุดลงหลังจากก้าวไป9ก้าวและกฎเกณฑ์หลายชุดกระพริบในดวงตาเขา จากนั้นมองคฤหาสน์ที่อยู่ห่างออกไป70ฟุต หวังหลินบีบนิ้วเข้าด้วยกันพร้อมกับคำนวณเล็กน้อยและเดินเข้าไปข้างหน้าอย่างเงียบๆคราวนี้เขาเดินมาอีก9ก้าวเบ็ดเสร็จเดินมาแล้ว60ฟุต ระยะห่าง60ฟุตไม่ได้ไกล แต่หวังหลินใช้เวลา2เดือนเพื่อคำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยให้ผ่านระยะ60ฟุตนี้ ซึ่งแม้กระทั่งเซียนเฒ่าหมื่นปีก็ไม่สามารถผ่านได้ง่ายๆ ตอนที่560หลับลึกผ่านมาแล้ว60ฟุตสายตาหวังหลินหรี่แคบเขาหยุดลงและถอยหลัง3ก้าว เดินไปข้างหน้า9ก้าวและถอย3ก้าวจากนั้นก้าวตรงอีกครั้ง หวังหลินเข้ามาเกือบจะถึงวงกลมเล็กที่อยู่ห่างออกไป30ฟุตหน้าคฤหาสน์ หวังหลินสีหน้าสงบนิ่งเพราะทั้งหมดนี้คือความพยายามของเขา การเปลี่ยนแปลงหมื่นรูปแบบถูกจดจำไว้ในจิตใจแล้ว ทุกก้าวได้ผ่านการคำนวณมานับครั้งไม่ถ้วนจนกระทั่งมั่นใจที่สุดแน่นอน ที่หวังหลินก้าวเท้าไปได้อย่างสบายๆก็เพราะเขามั่นใจมาก หวังหลินรู้ดีว่าหากไม่ระมัดระวังและก้าวผิดแม้แต่ก้าวเดียวจะทำให้เกิดการตีกลับอย่างร้ายแรง60 ฟุตแรกนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่ดูเหมือน40 ฟุตสุดท้าย ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นหายนะ อย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบมีเส้นทางที่ปลอดภัยอยู่ภายในกฎเกณฑ์เสมอ หากสามารถก้าวบนเส้นทางนั้นได้ในช่วงเวลาคับขันก็จะทำให้รักษาชีวิตเอาไว้ได้ ซึ่งรวมถึงกฎเกณฑ์เทพอันพิเศษเช่นนี้ด้วย ทว่าทางเดินที่ปลอดภัยไม่เคยถูกสร้างเอาไว้และขยับเคลื่อนไหวภายในกฎเกณฑ์อย่างต่อเนื่อง2 เดือนที่ผ่านมานอกจากการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นี้ หวังหลินยังเพ่งสมาธิในการค้นหาตำแหน่งที่ปลอดภัยอีกด้วย เหตุผลที่หวังหลินเข้ามาในระยะวงกลมจาก 60 ฟุตมาถึง 70 ฟุตก็เพราะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางปลอดภัย เขาพาตัวเองให้อยู่ห่างจากมัน1 ก้าวเสมอ ในตอนนี้หวังหลินเดินมาได้ 70 ฟุตพร้อมกับคำนวณไปด้วย ร่างกายขยับเคลื่อนไหวและก้าวข้าม 10 ฟุตในครั้งเดียว หลังร่อนข้ามระยะ 10 ฟุตมาได้จังหวะที่เท้าสัมผัสกับพื้นใบหน้าหวังหลินก็เปลี่ยนไป เขาขยับเท้าครึ่งก้าวไปทางซ้ายโดยไม่ลังเลพายุทอร์นาโดสีดำลูกหนึ่งปรากฏขึ้นห่างออกไป 10 ฟุต พายุทอร์นาโดปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า พร้อมกับพลังทำลายรุนแรงพร้อมกับมีสายฟ้าสีดำเคลื่อนไหวอยู่ภายใน พื้นที่ระยะ 10 ฟุตถูกปกคลุมด้วยพลังทำลายล้างสายลมรุนแรงพุ่งผ่านพื้นที่พร้อมกับกระแสไฟฟ้าโหมกระหน่ำ พลังทำลายล้างเช่นนี้แม้แต่เซียนขั้นเทวะก็ไม่อาจต้านทานได้นับประสาอะไรกับหวังหลิน โดยเฉพาะสายฟ้าซึ่งเคลื่อนไหวราวกับมังกรที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ หวังหลินขยับร่างเคลื่อนตัวไปด้านข้างพายุที่ปกคลุมพื้นที่รัศมี10 ฟุตโดยระมัดระวังเกลียวสายฟ้าเหล่านั้น นั่นทุกก้าวที่เขาเข้าไปคือเส้นทางที่ปลอดภัย และผิดพลาดเพียงครึ่งเดียวคือการจบชีวิตพร้อมกับวิญญาณดั้งเดิมแตกสลาย ก้าวก่อนหน้านี้ไม่ได้คำนวณผิดพลาดแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างกฎเกณฑ์ได้ทำการย้อนกลับ หลังผ่านไปชั่วเวลา10 ลมหายใจพายุทอร์นาโดก็หายไปราวกับไม่เคยคงอยู่มาก่อน และสายฟ้าสีดำก็หายไปพร้อมกับมันด้วย หวังหลินเคลื่อนร่างเป็นแสงกระพริบและข้ามผ่านพื้นที่10 ฟุตสุดท้ายร่อนลงข้างในคฤหาสน์ แม้เขาจะก้าวข้ามผ่านระยะ10 ฟุตสุดท้ายหน้าผากยังปกคลุมไปด้วยเม็ดเหงื่อ ชั่วขณะที่ก้าวเข้าไปในคฤหาสน์พื้นที่รอบๆ100 ฟุตพลันส่องสว่างขึ้น มันส่องสว่างเจิดจ้าไปทั้งพื้นที่ทำให้วิวทิวทัศน์เปลี่ยนแปลงไปทันที เมื่อหวังหลินมองเข้าไปในคฤหาสน์แห่งนี้มันราวกับมีก้อนเมฆกระจายตัวออกมาเผยเป็นพื้นที่ที่มีภูเขามายา ใบไม้ใบหญ้ามีอยู่ทุกแห่งหนป่าไผ่ในนั้นเชื่อมต่อกับป่าไผ่ที่มีอยู่ตรงนี้ไว้ด้วยกัน ฉากการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ราวกับได้ผ่านประตูแห่งความตายและเข้าสู่โลกอีกใบ ในขณะเดียวกันน้ำเสียงเยือกเย็นดังออกมาจากความว่างเปล่าและเข้าสู่โสตประสาทของหวังหลิน ทำลายหนึ่งกฎเกณฑ์ทำให้เจ้ามีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าของถ้ำแห่งนี้ชั่วคราว ตราบใดที่เจ้าไม่ตายจะไม่มีใครคนอื่นเข้ามาได้ ขณะที่เสียงนี้ดังขึ้นมาลำแสงสีทองเส้นหนึ่งลอยออกมาจากระยะไกลและหยุดลงตรงหน้าหวังหลิน มันคือป้ายสิทธิ์ผลึกแก้วมีขนาดเพียงแค่นิ้วมือเท่านั้นมันลอยกลางอากาศพร้อมกับปลดปล่อยแสงเจ็ดสี นี่คือป้ายสิทธิ์ถือมันเอาไว้แล้วเจ้าจะสามารถเข้าไปในถ้ำได้ หวังหลินสูดหายใจลึกพร้อมกับคว้าป้ายสิทธิ์ผลึกแก้วเล็กๆนี้เอาไว้และมองเข้าไปที่คฤหาสน์ โต๊ะและเก้าอี้หินทุกตัวมีกฎเกณฑ์ป้องกันเอาไว้จึงไม่สามารถแตะต้องมันอย่างลวกๆได้ ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกฎเกณฑ์ที่ครอบคลุมรัศมี100 ฟุตอกคฤหาสน์ กฎเกณฑ์เหล่านี้ถือว่าอ่อนแอกว่ามากหวังหลินไม่ได้สนใจโต๊ะหรือเก้าอี้สายตาของเขาจ้องไปที่เหล้าที่ตั้งอยู่บนนั้น แม้ว่ากฎเกณฑ์บนไหเหล้านับได้ว่ายอดเยี่ยมแต่สำหรับหวังหลินกลับทำลายได้ไม่ยาก หลังจากขบคิดเล็กน้อยฝ่ามือชี้ไปทางไหเหล้าและระลอกราวกับคลื่นน้ำปรากฏห่างออกมา3 นิ้ว หวังหลินชี้นิ้วไปที่ระลอกคลื่นเนตสร้างมันออกมาหลายคลื่น ขณะเดียวกันก็ยกนิ้วขึ้นอย่างรวดเร็วกฎเกณฑ์มายาพุ่งออกมาปะทะเข้าใส่ระลอกคลื่นน้ำตรงนั้น ระลอกน้ำเริ่มเดือดและเกิดเป็นน้ำวน กระแสน้ำวนเริ่มหมุนเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนกระทั่งเกิดเป็นวงกลมที่มีช่องว่างตรงกลาง หวังหลินเอื้อมมือขวาออกไปราวกับสายฟ้าผ่านกระแสน้ำวนเพื่อคว้าไหเหล้าและดึงมันออกมาในทันที หวังหลินขยับมือรวดเร็วราวกับสายฟ้าพุ่งตรงผ่านน้ำวนคว้าไหเหล้าและดึงมันกลับออกมาในเสี้ยววินาที จากนั้นระลอกคลื่นก็หายไปทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะปกติ หวังหลินตื่นเต้นมากเพราะไหเหล้าในมือมีน้ำหนักซึ่งต้องมีอะไรอยู่ภายในอย่างแน่นอน หวังหลินสูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเปิดฝาออกกลิ่นหอมสดชื่นเต็มฟุ้งเต็มอากาศ หวังหลินมองไปที่ก้นไหซึ่งเห็นหยดเหล้าอยู่10 หยด ไหเหล้าค่อนข้างหนักแต่กลับมีอยู่เพียง10 หยดเท่านั้นถึงกระนั้นนี่คือเหล้าของเทพ มันไม่ใช่สิ่งของธรรมดาหวังหลินจดจ้องไหเหล้าและเริ่มออกอาการ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กัดฟันแน่นรินหยดเหล้าออกมา1 หยดและสูดมันเข้าปากทันที ขณะที่หยดเหล้าเข้าไปในร่างกายทั้งร่างหวังหลินเปลี่ยนเป็นสีแดงส่องสว่าง ปราณสวรรค์จำนวนมากพุ่งพล่านเติมเต็มร่างกายทันทีความรู้สึกมึนเมาค่อยๆปรากฏในร่างกายหวังหลินพร้อมกับพลังปราณสวรรค์ จำนวนพลังปราณสวรรค์ในร่างเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านเส้นชีพจรราวกับน้ำท่วม จากนั้นเกิดการกระตุ้นอันร้อนแรงที่จุดตันเถียนและพุ่งผ่านร่างกาย ขณะเดียวกันอาการมึนเมาก็ยิ่งค่อยๆรุนแรงขึ้นสายตาหวังหลินไม่แจ่มชัดอีกและเกิดอาการปวกเปียก ร่างกายค่อยๆถลายลงด้านข้างศีรษะตกกระแทกและฟุบหลับลงไป เวลาผ่านไป3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 1 ปี หวังหลินหลับมาตลอดทั้งปีเสียงกรนเล็กๆดังออกมาจากปากนับตั้งแต่ที่หวังหลินเริ่มฝึกเซียน หายากมากที่เขาจะหลับได้ขนาดนี้และนี่เป็นครั้งที่เขาหลับได้ยาวนานที่สุดในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมา แม้ว่าเขากำลังหลับไหลปราณสวรรค์ในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระดับความเร็วนี้แม้แต่เทียนหยุนก็ต้องตกใจหากเขาอยู่ที่นี่ เมื่อปราณสวรรค์ในร่างบรรลุถึงจุดหนึ่งผลึกปีศาจในจุดตันเถียนของหวังหลินพลันแตกกระจายและหลอมรวมอย่างเงียบเชียบ ปราณปีศาจเติมเต็มร่างกายในทันทีแต่ถูกปราณสวรรค์กลืนกินทั้งหมดและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา ปราณสวรรค์หลายเส้นออกมาจากร่างกายและแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่รอบๆ100 ฟุต ใน1 ปีที่หวังหลินหลับไปพลังปราณสวรรค์ในตัวเขาแพร่กระจายออกมาในพื้นที่นี้อย่างหนาแน่น ขณะที่หวังหลินหลับมือยังคงกำไหเหล้าเอาไว้แน่นณวันนี้หวังหลินลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเขาเรอออกมาเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้า ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนขณะมองรอบๆด้วยอาการงุนงง แต่ความงุนงงนั้นหายไปทันทีและเต็มไปด้วยความกระจ่างชัด หวังหลินรีบลุกขึ้นทันทีด้วยท่าทางระมัดระวังจากนั้นมองไปรอบด้านและค่อยๆขมวดคิ้วมองไหเหล้าในมือ หวังหลินจดจำได้ว่าหลังจากดื่มไปหนึ่งหยดพลังปราณสวรรค์ในร่างกายเพิ่มขึ้นและจากนั้นเขาก็สูญเสียการควบคุมและหลับลงไป เมื่อคิดเรื่องปราณสวรรค์หวังหลินตรวจสอบร่างตัวเองทันทีหลังจากนั้นสายตาก็เปลี่ยนเป็นอาการตกตะลึง นี่ข้าหลับไปนานแค่ไหนกัน หลังจากหวังหลินเริ่มฝึกเซียนหายากมากที่เขาจะเกิดอาการตกตะลึงแบบนี้ได้ พลังปราณสวรรค์ในร่างกายข้าได้เหนือขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายไปไกลมาก ข้าเพียงต้องเข้าใจเขตแดนให้มากขึ้นอีกก้าวเท่านั้นเพื่อบรรลุขั้นเทวะในบททดสอบชีวิตและความตาย หวังหลินมองไปที่ไหเหล้าด้วยอาการไม่เชื่อสายตา นี่มันเหล้าอะไรกันหวังหลินเก็บเหล้าไว้ในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง ทว่ายังรู้สึกกังวลจึงนำมันออกมาวางกฎเกณฑ์ลงไปอีกหลายชั้นและค่อยนำกลับไปใส่ในกระเป๋าเหมือนเดิม ข้าต้องค้นที่นี่ให้แน่ชัดความสนใจของหวังหลินในสถานที่แห่งนี้เพิ่มขึ้นจนจุดสูงสุด หลังจากตื่นเต้นหวังหลินก็รู้สึกกลัวโชคดีนะเขตแดนของข้ายังไม่ได้บรรลุระดับเทวะ ไม่เช่นนั้นข้าคงได้พยายามทะลวงผ่านขั้นเทวะขณะที่กำลังหลับอยู่ ข้าไม่สามารถใช้ผลึกเทวะที่โจยี่ให้มาได้ หากข้าล้มเหลวข้าก็คงตายอย่างน่าสมเพชไปด้วยหวังหลินครุ่นคิดแต่สายตาส่องสว่างขึ้นทันที ด้วยระดับบ่มเพาะปัจจุบันของข้าไม่มีเซียนขั้นแปลงวิญญาณคนใดสามารถสู้กับข้าได้ ตอนนี้ข้าต้องการเพียงให้เขตแดนของข้าบรรลุระดับเทวะ จากนั้นจึงหาสถานที่ลับสักแห่งที่บรรลุขั้นเทวะที่นี่คือสถานที่ลึกลับที่สุด ดังนั้นเมื่อเขตแดนของข้าได้ทะลวงผ่านข้าจะกลับมาที่นี่อีกเพื่อบรรลุขั้นเทวะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกขึ้นอยู่กับโชคชะตาจริงๆข้าบังเอิญโชคดีได้เข้ามาที่นี่ หากไม่เช่นนั้นแม้จะมีหินหยกสวรรค์ก็คงใช้เวลาหลายปีเพื่อบรรลุสภาวะนี้ หรือนี่จะเป็นสิ่งที่พวกคนเรียกกันว่าการพบความบังเอิญ หวังหลินกำลังอารมณ์ดีเพราะหลังจากหลับมา1 ปี เขาก็อยู่ในสภาวะยอดเยี่ยมตอนนี้เขามองไปรอบๆพร้อมที่จะทำลายกฎเกณฑ์รอบตัว ทว่าเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ข้าหลับไปนานแค่ไหนกันหากข้าหลับไปเป็น10หรือกระทั่งหลายร้อยปีทุกอย่างด้านนอกคงเปลี่ยนไปมาก หากเป็นเช่นนั้นจริงข้าคงต้องหยุดการฝึกฝนด้วยตัวเองเสียก่อน หวังหลินขบคิดเล็กน้อยขณะเดินเข้าไปภายในคฤหาสน์ดวงตาหรี่แคบทันทีสายตาจรดลงป่าไผ่ที่ห่างออกไปไกล มุมรั้วสามารถมองเห็นป่าไผ่ได้แม้ว่าส่วนในจะปกคลุมด้วยไม้ไผ่ แต่หลังจากสังเกตมันอย่างละเอียดหวังหลินจึงพบเบาะแสบางอย่าง ก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้สังเกตมันแต่มีบ้านอีกหลังอยู่ที่นี่มันดูเหมือนลานกว้างของอารามมนุษย์ หลังขบคิดหวังหลินไม่ได้เข้าไปตรวจสอบอารามแห่งนั้น เขานำป้ายผลึกแก้วออกมาและใส่สัมผัสวิญญาณเข้าไปข้างใน พลันเกิดคลื่นแสงออกมาและร่างหวังหลินก็หายไปจากถ้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ